สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรวมลาวนะคะ ของวันที่ 19 มาแบ่งปันนะคะ ก็จะมีลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์แล้วก็ลาวสามัคคีนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ลาวทีวีเมื่อวานได้กันที่เด่น 3 วิ่งรูดนะคะ เข้าในตารางนะคะ พี่น้องจ๋าแอดให้ 53 มา 43 นะคะ เข้าในตารางเนาะใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางยินดีด้วยนะคะ แล้วก็สายวิ่งสายรูดนะคะ ใครที่นำ3ไปวิ่งไปรูดยินดีด้วยนะคะ สำหรับลาว HD นะคะเมื่อวาน160 และ 98 นะคะ เข้าเด่น 6 เด่น 0 วิ่งรูดนะคะแอดให้ 260 มา 160 นะคะ เข้าในตาราง 3 ตัวนะคะ เกือบแตก 3 ตัวเนาะ เจาะเข้า 60 ตรงๆนะคะ มาในชุดเน้นนะคะ แล้วก็ 98 เนาะ 68 เน้นให้ 68 แอดกับหัวให้เป็น 98 นะคะ พี่น้องจ๋ามาบนมาล่างเลยนะคะ ใครจับคู่นี้ไปเป็นแนวทาง ได้ใกล้ 8 ยินดีด้วยนะคะ มาในชุดเน้นด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางของเรา 160 นะคะ มา 3 ตัวเลย ใครที่ได้ 3 ตัวยินดีด้วยนะคะ ส่วนลาวสตาร์แล้วก็ลาวสามัคคีเมื่อวานหลุดนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ให้ 08 มา 07 นะคะลาวสามัคคีเนาะ ของเราในตารางไม่มี 7 นะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ น้องนิปุณไม่สบายนะคะ หยุดเรียน 2 วันแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ดูโทรศัพท์อยู่ข้างๆนะคะสำหรับลาวทีวีนะคะของวันที่ 19 เนาะ ชุด 3 ตัวนะคะให้ 482 นะคะ วันนี้ให้เด่น 0 เด่น 8 เด่น 2 นะคะ เด่น 0 เด่น 8 เด่น 2 วิ่งรูดนะคะ เน้นให้นะคะ 80 82 84 42 นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 ด้วยนะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า ไปกันต่อที่ลาว HD นะคะ ลาว HD ของวันที่ 19 นะคะ ให้เด่น 0 เด่น 4 วิ่งรูดนะคะ เด่น 0 เด่น 4 วิ่งรูดนะคะ ชุด 3 ตัวให้ 680 แล้วก็ 640 นะคะ เน้นให้ 04 06 08 64 นะคะ 2 ชุดนี้ถ้าใครตามก็กลับหัวด้วยนะคะ ในตารางนี้ก็แตกบ่อยนะคะ พี่น้องจ๋าลองนำไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า ไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์นะคะของวันที่ 19 นะคะ ชุด 3 ตัวให้ 4 ให้ 842 นะคะ วันนี้ตัวเด่นเยอะนะคะ แต่ว่าให้เด่นสุดๆคือ 8 และ 0 นะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ตัวเด่นวันนี้ตัวเลขไม่ชนนะคะ มา 4 ตัวเลยนะคะ ตัวเด่นเนาะ ลองไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะ เน้นให้ 2 ตัวนะคะ 8 และ 0 นะคะ 80 82 84 42 นะคะ 80 84 8 80 82 84 แล้วก็ 42 นะคะ ใครที่ไม่ชอบนะคะ ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางได้เด้อ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะมาดูลาวสามัคคีต่อเลยนะคะ ลาวสามัคคีนะคะ ให้เด่น 4 เด่น 8 วิ่งรูดนะคะ เด่น 4 เด่น 8 วิ่งรูดนะคะ ชุด 3 ตัวให้ 480 นะคะ 480 นะคะ เน้นให้ 40 47 48 แล้วก็ 80 นะคะ 40 47 48 แล้วก็ 80 นะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาแอดลงให้แล้วเด้อ ใครที่ยังไม่ชมนะคะ ไปรับชมเพื่อเป็นกำลังใจย้อนหลังได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า